ทัวร์กันตลอดขึ้นเหนือล่องใต้ จนไม่รู้เลยว่าแบบเพลงมันเป็นยังไงแล้ว
<chuckles>
แล้วก็มันมีอยู่ น่าจะเกือบปีได้ที่ต่ายทัวร์แล้วก็เหมือนกับ แผนสุดท้ายน่าจะอยู่ทางภาคอีสานแล้วก็ทางบ้านเกิดของตัวเองคือทางจังหวัดอุบล
อืม
แล้วก็จะมีเพื่อนที่ยังคุยกันอยู่รู้ว่ามาสถานีนี้แล้วเขาก็ไปหาเขาบอกตอนเย็นเราไปกินข้าวกันพอสัมภาษณ์เสร็จก็โอเคนัดกับเพื่อนก็ไปทานข้าวกันเพื่อนก็ขับมอเตอร์ไซค์มารับ
อืม
ก็ไป <laughs> แล้วมาอีกวันหนึ่งผู้ใหญ่เรียกคุย
อืม
แล้วก็รู้สึกเครียดมากวันนั้นว่าครูเรียกคุยคือจะ เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยค่ะครูสลาก็เหมือนกับบอกว่าคือไม่ผิดอะไรนะที่จะแบบว่าไปกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราแบบไปแว้นมอเตอร์ไซค์มันอันตราย
อืม อื
อา
คือแบบ
ม
ตกใจมากคือหล่นอยู่ตาตุ่ม <laughs> หัวใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มคือเหมือนกับเป็นจังหวะที่เราเพิ่งได้ฟังจากผู้ใหญ่ว่าเพลงเรามีกระแสแล้วนะ
อ๋อ
จะทำอะไรก็ให้นึกถึงความปลอดภัยของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันก็เราก็ไปแบบระวังนั่นแหละแต่ว่าผู้ใหญ่ก็อาจจะด้วยความเป็นห่วงอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เราก็เหมือนใหม่อยู่ดีๆมันก็ดังขึ้น่มา
ใช ใช่ใช่
ดังจนมีแฟนคลับเยอะมาก
เคยลืมอ่านไลน์กลุ่มไหมครับ
เคยค่ะ
เอาแล้ว
อ
เอาแล้ว
<laughs> เคยค่ะ
ืม
แล้วเกิดอะไรขึ้นเวลาเราไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเนี่ย
ก็ว้าวุ่นเลยค่ะ
เหรอ
<laughs>
ว้าวุ่นอะไร
มันล่าสุดเลยตั้งแต่ปล่อย มิวสิกวิดีโอเพลงนี้ไปแต่จะเดินทางไปที่ ออสเตรเลียแล้วก็ใกล้จะถึงสนามบินแล้วอีกประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วพี่ๆที่จะพาเดินทางอะค่ะก็ไลน์มา แล้วไม่มีใครอ่านโทรศัพท์เลยเพราะว่าเราก็รีบไปให้ทันเวลาแล้วพี่เขาก็เลยโทรศัพท์มาว่าอย่าเพิ่งออกมาสายการบินแบบเลื่อนไฟล์อย่าเพิ่ง
เนี่ย
อืม
มาไม่ได้บิน 6 โมงเย็นแต่บิน 3 ทุ่ม
โอ้โฮ
แต่ต้องไปบ่าย 3 โมงก็คือจะถึงแล้วค่ะบ่าย 3 โมง
อ
จบ
โอ้
ืม
ไม่ได้ลืมไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเลย
แล้วไงไปนั่งรออีก6ชั่วโมง
<laughs> ใช่ค่ะ
ฮะ
ก็ศิลปินคนอื่นก็ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อทุกคนไปนั่ง
ไม่มีใครได้อ่านไลน์กลุ่ม
ไม่มีใครได้อ่าน
เรามีเพื่อนแล้ว
เรามี <chuckles> เพื่อนแล้วการที่เป็น เนื้อหาในชีวิตจริงและเอามาเขียนเป็นเพลงโดยครูสลาคุณวุฒิเป็นผู้ที่ทำให้ต่ายดอกหญ้าในป่าปูนนี่คือจุดกำเนิดของต่ายเลยเพลงแรกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมนั่นคือสะท้อนชีวิตจริงของต่ายออกมาเลย
เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้ถึงขนาดนำเรื่องราวมาทั้งหมด แต่เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเนี่ยคือหัวใจสำคัญหัวใจหลักเลยนะคะที่ทำให้หลายคนคือพอฟังเพลงปุ๊บ
อืม
พอได้ยินชื่อเพลงปุ๊บคือนึกถึงหน้าต่ายมาเลยแล้วก็นึกถึงชื่อจำชื่อเราได้เลย คือมันก็เหมือนกับเป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งที่หอบความฝันทุกอย่างมาสู้งานในต่างถิ่นต่างแดนในที่ที่ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง ซึ่งมันมีหลายหัวใจมากที่เป็นแบบนี้ เหมือนกับครูสลาก็อยากจะให้ไม่ใช่แค่ทุกคนจะได้ฟังเพลงที่ไพเราะแต่ก็อยากจะให้เพลงเหล่านั้นเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนที่มีหัวใจเป็นนักสู้มาแล้วก็สู้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม